ต่อมาเป็นรายการขายเชื่อ ขออภัยค่ะ ต่อมาเป็นรายการค้าวันที่ 1 กุมภานะคะ ขายเชื่อครีมไลฟ์ฟอร์ด BB ครีม ชิ้นละ 590 บาท จำนวน 5 ชิ้นให้กับบริษัท GMM Grammy จำกัด ออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SI 0002/00001 นะคะ จากที่หน้าโปรแกรมนะคะ เราจะเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เราไปที่ Set up Master File นะคะ แล้วเราต้องการที่จะเพิ่มและแก้ไขผังบัญชีนะคะ เราก็เลือกตัวเลือกที่ 3 ได้เลยค่ะ เพิ่มและแก้ไขผังบัญชีนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราจะมาเพิ่มลูกหนี้การค้านะคะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าลูกหนี้การค้าของเรารหัส 101303 นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเพิ่มค่ะ หรือกด F3 นะคะ เราจะใส่รหัสบัญชีก็คือต่อจากรหัสลูกหนี้เมื่อกี้นะคะ ก็คือใส่รหัสบัญชี 101305 ค่ะ ชื่อภาษาไทยตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็นลูกหนี้การค้าประเทศจีนค่ะ แล้วก็ตรงอยู่ในหมวดใดของบัญชีในระบบนะคะ หมวดสินทรัพย์ค่ะ ตัว A ค่ะ จากนั้นก็กด F10 บันทึกได้เลยนะคะ และอีกรายการหนึ่งที่เราจะเพิ่มนะคะ ก็คือบัญชีขายเชื่อประเทศจีนค่ะ รหัสบัญชี 41105 ค่ะ ชื่อบัญชีนะคะ ขายเชื่อประเทศจีนค่ะ อยู่ในหมวดบัญชีใดของระบบนะคะ หมวดรายได้ค่ะ คือตัว R นะคะ จากนั้นก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ และเราไม่ต้องการบันทึกเพิ่มรายการต่อนะคะ ก็กด Escape ออกค่ะ ในรายการผังบัญชีตรงนี้ก็จะขึ้นรายการที่เราเพิ่มมาให้นะคะ ก็คือ 41105 ขายเชื่อประเทศจีนค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูอีกรายการหนึ่งนะคะว่าโปรแกรมได้บันทึกรายการมาให้เราไหมก็คือลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ รหัส 101305 ค่ะ นี่นะคะ ลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ ถูกต้องนะคะ จากนั้นเราก็กด Escape ออกค่ะ ต่อมาในขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราก็อยู่ในหน้าโปรแกรมระบบบัญชีแยกประเภทอยู่แล้วนะคะ เราก็จะไปที่ Set up Master File ค่ะ เราจะเลือกกำหนดหน้าที่ของบัญชีแยกตามสภาวะการนะคะ จะมีรหัส 01 02 03 ขึ้นมานะคะ เราจะทำการเพิ่มรหัส 04 นะคะ ชื่อขายเชื่อประเทศจีนนะคะ กด F3 หรือเพิ่มค่ะ รหัสสภาวการนะคะ เราใส่รหัส 04 ค่ะ ชื่อสภาวการนะคะ เราจะใส่ชื่อขายเชื่อประเทศจีนค่ะ แล้วเราก็จะมาแก้ไขโดยการเพิ่มหน้าที่โดยการกดค้นหาตรงนี้นะคะ F8 ค่ะ เราจะค้นหาก็คือเราจะพิมพ์ตรงนี้ไปว่าลูกหนี้การค้าค่ะ กดโอเคนะคะ แล้วลูกหนี้การค้าตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่รหัสที่เราเคยใส่ไว้เมื่อกี้นะคะ ก็คือรหัสบัญชี 101305 ค่ะ กด Enter นะคะ ก็จะขึ้นเป็นลูกหนี้การค้าประเทศจีนมาให้เรานะคะ แล้วเราจะทำการเพิ่มอีกรายการหนึ่งก็คือขายเชื่อนะคะ นี่ค่ะขายเชื่อค่ะ เราไม่ต้องกด F8 ก็ได้นะคะ เพราะเราเห็นอยู่ เราจะใส่รหัส 41105 ค่ะ กด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นขายเชื่อประเทศจีนมาให้เรานะคะ อีกรายการหนึ่งเป็นรายการที่ 3 ที่เราจะเพิ่มนะคะ คือภาษีขายค่ะ ภาษีขายตรงนี้เราจะใส่รหัส 201104 ค่ะ กด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นภาษีขายมาให้เรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด F10 Save นะคะ เราไม่ต้องการที่จะเพิ่มสภาวะการอะไรแล้วกด Escape ออกได้เลยค่ะ นี่นะคะ จากหน้าสภาวะการลงบัญชีก็จะเพิ่มรหัส 04 ขึ้นมาให้เรานะคะ ชื่อขายเชื่อประเทศจีนนะคะ จากนั้นกด Escape ออกค่ะ ต่อมาในขั้นตอนที่ 3 นะคะ เป็นขั้นตอนที่เพิ่มเล่มเอกสารที่จะใช้งานนะคะ เราจะไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ ไปที่ Workflow นะคะ เราจะเข้าที่ Set up Master File นะคะ เลือกที่ A ขีดเพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขายนะคะ ประเภทเอกสารตรงนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นประเภทเอกสาร SI นะคะ หรือว่าเราใส่จุดและ Enter ก็ได้ค่ะ เราจะเลือกเป็นเอกสาร SI นะคะ ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขายค่ะ กดเลือกหรือกด Enter นะคะ กดโอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามาเราจะมีรหัส 0001 ขายเชื่อสินค้าอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการเพิ่มเป็นรหัส 0002 คือขายเชื่อประเทศจีนนะคะ แล้วก็กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสเล่มเอกสารเราจะใส่ 0002 นะคะ ชื่อภาษาไทยเราจะใส่ขายเชื่อประเทศจีนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาลงบัญชีนะคะ ลงบัญชีที่สมุดรายวัน แล้วก็ใส่จุดและ Enter ค่ะ สมุดรายวัน SD นะคะ สมุดรายวันขายเชื่อค่ะ กดเลือกหรือกด Enter นะคะ แล้วตรงสภาวะการที่ใช้ลงบัญชีตรงนี้นะคะ เราก็ใส่จุดและ Enter ค่ะ แล้วก็จะเลือกขายเชื่อประเทศจีนก็คือรหัส 04 นะคะ กดเลือกหรือ Enter ได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กด F10 บันทึกได้เลยนะคะ หน้า 2 และหน้า 3 เราไม่ต้องบันทึกอะไรนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ ยังไม่ใส่โรงงานต้องการบันทึกหรือไม่ กด yes ค่ะ เราไม่ต้องการบันทึกแล้วกด Escape ออกนะคะ นี่นะคะก็จะเพิ่มเล่มเอกสาร 0002 ขายเชื่อประเทศจีนมาให้แล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ